สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนอตัวปั๊มแช่นะครับ หรือว่าไดโว OSUKA สองนิ้วสองแรงตัวนี้ครับกำลังไฟตัวนี้นะพี่อยู่ที่ เก้าร้อย วัตต์นะ สูงกว่าทั่วไปในตลาดถึง หนึ่งร้อย วัตต์เลย ตัวนี้ดูดแรงมากนะครับ นาทีนึงเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ลิตร แต่ผมว่ามันได้มากกว่านั้น และตัวนี้ก็ใช้ได้นานด้วย ถ้าพี่ใส่ไปในบ่อน้ำนะครับ ที่สูงเลยตัวจะสามารถใช้งานได้ ยี่สิบ ชั่วโมง แต่ถ้ามันไม่เกินตัวของปั๊มนะปั๊มแช่ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ แปด ชั่วโมง ส่วนเจ้าหัวเนี่ยจะเป็นหัวทองเหลืองแท้นะครับ ไม่เป็นสนิมนั่นเองนะ ใช้งานได้นานนะ สองนิ้วใหญ่ๆแบบนี้เลย ใช้ได้ทั้งบ่อน้ำที่เป็นน้ำสะอาด แล้วก็เป็นบ่อน้ำที่เป็นน้ำสกปรก เพราะมีตะแกรงครับสแตนเลสตัวนี้นะกรองสิ่งสกปรกได้ ไม่หลุดเข้าไป และใบพัดข้างในเนี่ย เป็นใบพัดแบบปิด ทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยเยอะกว่าเดิมนะครับ เยอะกว่าทั่วไป เดี๋ยวผมจะพาไปทดลองการใช้นะฮะว่าดูดน้ำให้เห็นกันเลยว่ามันดูดได้เร็วแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยดีกว่า
ผมนะครับได้ทำการทดลองโดยการดูดน้ำออกจากตู้ เมื่อเปิดเครื่องนะครับ น้ำก็ถูกดูดอย่างรวดเร็วนะฮะ จะเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะ อันนี้ไม่มีการนะครับตัดเร่งนะครับ นะเหลือเพียงแค่ก้นตู้เท่านั้นนะครับ เร็วจริงๆนะครับตัวนี้ มาดูอีกรอบครับว่าเราไม่มีการเร่งภาพนะครับผม จะเห็นไหมครับว่าดูดได้เร็วจริงๆครับ ตัวนี้นะครับยังดูดได้ลึกถึง แปด เมตรนะครับ และส่งได้สูงถึง สี่สิบ เมตรเลยครับ รดน้ำต้นไม้ในสวนเนี่ยผมบอกได้คำเดียวว่าแรงมากๆนะครับผม ใครสนใจตัวนี้นะครับเป็นปั๊มแช่ OSUKA สอง นิ้วครับ สอง แรงม้า สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อนะครับ เข้ามาได้ที่ inbox เลยครับ